สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ว่าที่ลูกเรือคนที่ สิบ ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง กับโชกุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศวาโนะนี้จะเคยมีมา สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด นะครับก็แน่นอนแหละครับว่าในวันพีชตอนนี้นะครับก็เหมือนมีการเข้าขอนะครับในการเป็นแบบว่าหนูขอเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้หรือเปล่า ซึ่งไอเนี้ยเราก็ต้องมารอดูอีกทีแหละครับว่าสรุปแล้วจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้านะครับแต่ก็แทบจะเกิน เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละว่าโอกาสในการเข้ากลุ่มหมวกฟางนั้นสูงเหลือเกินนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นนะครับจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage นะครับหรือว่าในแอป Bilibili ของผมนะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น หากกดแล้วนะครับไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า โดยชื่อตอน Official นะครับอย่างเป็นทางการนะครับจะมีชื่อตอนว่าโชกุนแห่งประเทศวาโนะโคซุกิโมโมโนสุเกะและปกตอนเรื่องสั้นของตอนนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับกับเจอม่าอยู่นะครับซึ่งในตอนนี้จะเห็นว่าเจอม่านั้นนะครับสามารถหลบหนีนะครับออกมาได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับของพี่น้องตระกูลวินสโมกนะครับแต่ก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่าไอออกมาได้เนี่ยออกในรูปแบบไหนโดยมังงะของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับหลังจากที่ลูฟี่นั้นนะครับได้รับชัยชนะนะครับต่อจักรพรรดิอย่างไคโดในเรื่องวันพีชนะครับจึงทำให้ยามาโตะนั้นรู้สึกดีใจสุดๆเลย จึงทำให้เธอนั้นเนี่ยก็คือเก็บอาการของตนเองไม่อยู่เลยนะครับรีบแนะนำตนเองนะครับต่อสมาชิกกลุ่มหมวกฟางฉันน่ะคือโคสกิโอเด้งฉันน่ะขอเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางของพวกนายนะเล่นเอานะครับสมาชิกกลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับก็มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับเมื่อได้รับนะครับคำขอในการเข้าร่วมกลุ่มแบบนี้ ซึ่งสิ่งแรกที่เราได้เห็นเลยนะครับอย่างเช่นโรบินนั้นรู้สึกดีใจนะครับที่ยามาโตะนั้นได้ขอเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับแล้วก็แฟรงกี้นั้นนะครับก็ไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรนะครับก็ feel แบบว่าไอ้เจ๊คนนี้เนี่ยทำไมอยู่ดีๆนะครับมาขอเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางง่ายแบบนี้ส่วนจินเบนั้นนะครับก็นิ่งนะครับไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากนะครับก็คง feel แบบงงๆเหมือนกันนะครับก็เพิ่งเป็นน้องใหม่ในการเข้ากลุ่มนี้นะครับยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่หรือนะครับลูฟี่กัปตันของกลุ่มนั้นที่ตอนนี้คือหลับไหลไปนะครับด้วยการบาดเจ็บนะครับก็นอนหลับนะครับแล้วก็กำลังได้รับการรักษาอยู่นะครับก็ยิ้มออกมานะครับก็ไม่รู้นะยิ้มเพราะว่ายามาโตะหรือว่ายิ้มอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของโซโลนั้นก็ยังคงนอนหมดสติอยู่นะครับและกำลังได้รับการรักษานะครับจากชอปเปอร์ซันจิกับบลูคนะครับเมื่อเห็นว่าอู้ยามาโตะอกตุ้มๆเนี่ยมาขอเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับทั้งสองคนเนี่ยตาก็เป็นประกายนะครับเป็นรูปหัวใจเลยนะครับก็ feel แบบหื่นๆนะคอยสองคนนี้ส่วนนามิกับอูซบทั้งสองคนตกใจมากเลยนะครับที่อยู่ดีๆนะครับยามาโตะนั้นมาขอเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางส่วนทางด้านชอปเปอร์นั้นนะครับก็ยังไม่ได้แสดงอาการอะไรนะครับเนื่องจากว่ากำลังง่วนนะครับอาการรักษาลูฟี่กับโซโลที่บาดเจ็บหนักอยู่ในตอนนี้ อันนี้นะครับก็เป็นอาการทั้งหมดนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเมื่อได้รับรู้นะครับว่ายามาโตะนั้นนะครับขอเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดของพวกเขา และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งโมโนสุเกะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเหตุการณ์มันจะต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะที่โมโนสุเกะร่างมังกรชมพูใช่ไหมปรากฏตัว ต่อหน้าประชาชนประเทศวาโนะนะครับทุกคนนั้นต่างตกใจนะครับคิดว่าไคโดนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับก้าวปลอกดาบแดงนะครับก็คือปรากฏตัวขึ้นหรือฮิโอรินั้นก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วก็เดนจิโร่นะครับแนะนำแหละครับว่าเขานั้นนะครับกำลังนำพานะครับโชกุนคนใหม่ของประเทศวาโนะมาที่นี่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นโมโนสุเกะนี่แหละครับที่กำลังจะได้รับมอบตำแหน่งนะครับโชกุนคนใหม่นะครับซึ่งในตอนนั้นเองฮิโอรินั้นนะครับน้องสาวของเขานะครับเมื่อได้เห็นหน้าพี่ชายอย่างโมโมะนั้นนะครับก็ถึงกับร้องไห้ออกมานะครับซึ่งทางด้านของโมโมะนั้นนะครับก็ปรากฏตัวนะครับพร้อมกับดาบอเมโนะฮาบาคิรินะครับซึ่งกำลังแนบอยู่ที่อกของตนเองส่วนฮิโอรินั้นนะครับกับโมโมะทั้งสองคนก็เข้ากอดกันนะครับเป็นสายสัมพันธ์พี่น้องนะครับฮิโอรินั้นร้องไห้ออกมานะครับก็คือแบบว่าซาบซึ้งใจนะครับที่สามารถนะครับแก้แค้นให้กับพ่อของตนเองได้สำเร็จนะครับและกำลังจะสานฝันพ่อของตนเองได้สำเร็จด้วยเช่นกันโดยการช่วยเหลือนะครับประชาชนประเทศวาโนะและกำลังจะเปิดประเทศต่อในอนาคตนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เหมือนผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับก็เลยร้องไห้นะครับด้วยความดีใจซึ่งแน่นอนนะครับเราจะได้เห็นโมโนสุเกะนะครับในร่างมนุษย์นะครับที่โตขึ้นแล้วนะครับโดยมีการบรรยายแหละครับว่าโมโนสุเกะในตอนนี้เนี่ยก็คือตัวสูงขึ้นตัวโตขึ้นนะครับเขานั้นไว้ผมยาวนะครับแล้วก็มัดผมด้วยซึ่งผมด้านหน้าของเขานั้นนะครับก็จะยังโล้นอยู่นะครับก็เหมือนกับตอนที่โมโนสุเกะตอนเด็กนั่นแหละก็คือเป็นทรงผมของคนญี่ปุ่นนะที่เราคุ้นเคยกันดีซึ่งหน้าตาของเขานั้นนะครับจะไม่ได้ดูแบบว่าเกรี้ยวกราดนะครับเทียบเท่ากับโคสกิโอเด้งผู้เป็นพ่อนะจะดูอ่อนโยนมากกว่านะครับซึ่งก็จะมีการวงเล็บไว้ด้วยแหละครับว่าหน้าตาดีใช้ได้เลยนะครับก็คือ feel แบบหล่อเลยประมาณแบบนั้นซึ่งโมโมะนะครับก็เลยใช้จังหวะนี้นี่แหละในการปราศัยนะครับให้กับประชาชนประเทศวาโนะนะครับซึ่งคำพูดของโมโนสุเกะนั้นเรียกได้ว่านะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับทำให้ประชาชนประเทศวาโนะนั้นนะครับต่างปลื้มปิติที่พวกเขานั้นนะครับกำลังจะได้นะครับโชกุนคนใหม่นะครับของประเทศตนเองนะครับที่พวกเขานั้นรักนะครับและต้องการและสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับในตอนนี้เนี่ยอาจารย์โอดะนั้นนะครับก็ได้มีการเขียนไว้แหละครับว่าเป็นคำบรรยายนะครับว่าในอนาคตทางด้านของโมโนสุเกะนั้นนะครับจะกลายเป็นโชกุนแห่งวาโนะนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาซึ่งไม่รู้ว่าอาจารย์โอดะแอบ spoil หรือเปล่านะครับว่าอนาคตนั้นนะครับโมโมะนั้นนะครับจะโหดสัตว์รัสเซียไปมากกว่านี้นะครับพอดูจากการที่เปรยมาว่าจะเป็นนะครับโชกุนของประเทศวาโนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับโอ้โหแล้วซามูไรของประเทศวาโนะแต่ละคนไม่ธรรมดาอยู่แล้วหากโมโมะนั้นนะครับไปในจุดนั้นที่อาจารย์โอดะบอกจริงๆแล้วแล้วก็นะครับก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับโมโนสุเกะแล้วก็ในตอนนี้นะครับจะมีการอธิบายนะครับเกี่ยวกับความสามารถนะครับของคิบิดังโงะนะครับของทามะด้วยนะครับว่าไอคนที่กินคิบิดังโงะของเธอเนี่ยปกติจะเชื่องใช่ไหมก็คือจะเชื่องนะครับจะเชื่อฟังในตัวเธอซึ่งมันจะมีฤทธิ์นะครับในการออกผลยาวนานถึงหนึ่งเดือนด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนหลังจากนั้นนะครับก็คงจะหมดฤทธิ์ไปนะครับก็เป็นการเฉลยเกี่ยวกับพลังความสามารถนี้นะครับของคิบิดังโงะนะครับของเจ้าหนูทามะก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพ พันห้าสิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนก็เข้าใกล้นะครับบทสรุปนะครับของมังงะวันพีซเต็มทีแล้วนะครับในศึกวาโนะครั้งนี้ ซึ่งก็คงจะเหลือนะครับไม่เยอะแล้วแหละครับสำหรับเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ยังไม่ได้เฉลยนะครับก็ต้องไปรอลุ้นดูแหละครับว่าจะมีการเฉลยนะครับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างหรือไม่นะครับแล้วก็นะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยมังงะวันพีซไม่งดนะครับยังมีให้ทุกคนได้รับชมต่อนะครับก็ดูแหละครับว่าจะมีนะครับบทสรุปอย่างไรแล้วก็ตัวเต็มของมังงะวันพีซตอนนี้นะครับก็อีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านะครับก็น่าจะปล่อยมาแล้วนะครับก็รอในการรับชมได้เลยนะครับก็คงจะมีรายละเอียดที่เยอะกว่านี้นะครับพูดคุยตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เฝ้ารอในการรับชมได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ของผมนะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ